10 กฎจิตวิทยายิ่งเข้าใจยิ่งฉลาด จากนักการตลาดและนักพัฒนาซอฟต์แวร์เว็บ3ที่ Goldman Sachs คุณ Alex Brogan ครับ ข้อแรกความสำเร็จของชีวิตเราวัดได้จากจำนวนปัญหาที่เรารับมือและจัดการได้ การเติบโตแล้วก็comfort zone เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันครับ ถ้าอยากโตเนี่ยต้องออกนอกกรอบ อันนี้มาจากของคุณทิมเฟอร์ริสด้วยนะครับ คุณทิมเฟอร์ริสเนี่ยก็เป็นเจ้าของหนังสือ 4 Hour Work Week ที่เขียนเกี่ยวกับเศรษฐี The New Rich เศรษฐียุคใหม่นะครับที่รวยทั้งเวลาสุขภาพความสุข แล้วก็ตัวเงิน ไม่ใช่รวยแค่ด้านเงินอย่างเดียว ผมเองก็ติดตามอ่านหนังสือของคุณทิมเฟอร์ริสเหมือนกันครับ แนะนำให้อ่านเลยหนังสือเล่มนี้ 4 Hour Work Week นะครับ ข้อ 2 คือ The Happiness Paradox ยิ่งแสวงหาความสุขก็ยิ่งทุกข์ครับ เพราะความสุขเนี่ยมันคือการที่เรายอมรับในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เรามีอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เติบโตเลยครับ แต่ว่าเราก็แสวงหาการเติบโต แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วเราก็ยินดีกับสิ่งที่กำลังเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตเราดีขึ้นครับ ข้อ 3 The Approval Paradox ครับ ยิ่งโหยหาการยอมรับจากผู้อื่น ยิ่งไม่ได้รับการยอมรับ ยิ่งโหยหายิ่งแสดงออกว่าเราอะขาดแคลนไม่มีความมั่นคง เล่าจือนะครับเคยบอกว่าแค่เราเป็นตัวเราเองไม่ต้องเปรียบเทียบหรือแข่งกับใคร ทุกคนก็จะเคารพเราในแบบที่เราเป็นแล้วครับ ข้อ 4 Cognitive Switching Penalty ครับ สมองเราใช้พลังงานในการสลับการทำงานเยอะมากๆครับ โดยเฉพาะการทำงานหลาย ๆ งานพร้อมกัน ถ้าไม่อยากให้สมองต้องเปลืองพลังงานในการปะติดปะต่อโดยไม่จำเป็นนะครับ พยายามอย่าทำงานหลายประเภทครับ ให้ทำงานประเภทเดียวกัน พยายามจัดกรุ๊ปครับว่าอ่ะอย่างงานชิ้นหนึ่งงานที่มันคล้าย ๆ กันอย่างเช่น ไปเขียนบทความอย่างเงี้ยเราก็เขียนบทความเราก็ list มาเลยว่าต้องเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างทำงานเขียนบทความทีเดียวให้เสร็จเลย แล้วก็ค่อยย้ายไปทำงานชิ้นอื่นนะครับงานในเวลาเดียวกันก็ต้องจัดกรุ๊ปหรือว่าจะทำไปทีละงานโฟกัสไปทีละงานนะครับ ข้อ 5 คือ herd instinct กฎหมู่ครับ อย่าให้เสียงข้างมากมาชักจูงเรา คิดแล้วก็ทำด้วยหัวใจของตัวเราเองครับ รวมถึงอย่าให้ใครมากำหนดชีวิตเราว่าเฮ้ยชีวิตเราควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ หรือว่าเราทำอย่างนี้เพราะว่าคนนั้นคาดหวังกับเราแบบนี้ อันนี้ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือพ่อแม่ที่แบบคาดหวังจากลูกนะครับ อยากให้ลูกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น หรือว่าการที่เราคาดหวังกับแฟนอย่างเงี้ยนะครับ ว่าแบบแฟนเราต้องเป็นคนเพียบพร้อมเป็นแฟนในอุดมคติสำหรับเรา อันนี้ก็จะทำให้เรามีปัญหาตามมาทีหลังได้ครับ ข้อ 6 คือ curse of knowledge ครับ การที่คิดว่าเรารู้คนอื่นต้องรู้ด้วย เราเข้าใจอะไรคนอื่นก็น่าจะต้องเข้าใจด้วย อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆเลยครับว่าทำไมบางคนอ่ะเก่งอะไรมากๆ แต่ไม่สามารถถ่ายทอดและอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กับเรื่องนี้จริง ๆนะครับ คือ ไม่ว่าใครครับเราก็สามารถเรียนรู้จากเขาได้ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถ แต่ว่าการถ่ายทอดของเขาเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามที เราก็สามารถปรับตัวเพื่อเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราจากตัวเขาได้ครับ ข้อ 7 perfect solution fallacy ครับ คือการที่เราไม่ยอมรับอะไรบางอย่าง โดยที่เราตั้งมาตรฐานไว้สูงเกินครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่มีทางไปถึงจุดนั้นได้ครับ เพราะว่าการคาดหวังว่าทุกสิ่งจะ perfect หรือว่าคิดว่าทุกๆปัญหาเนี่ยมันต้องมีหนทางแก้ที่ perfect มากๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ ปัญหาบางเรื่องอ่ะเราแค่เลือกวิธีการที่เราเสียหายน้อยที่สุดแค่นั้นเอง ข้อ 8 the forgetting curve ครับ ยิ่งนานยิ่งลืม เวลาเราเรียนอะไรมาแล้วเราไม่ได้มีการทบทวนซ้ำเนี่ยหรือไม่ได้ฝึกทำนะครับ เราจะลืมได้ง่ายมากๆ เมื่อเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยยิ่งผ่านไปนานนะครับ เราก็ยิ่งลืม เหมือนบางทีเนี่ยบางคนเคยเรียนภาษาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราเคยพูดได้ แต่พอไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยมันก็เริ่มแบบติดๆขัดๆแล้ว ข้อ 9 ครับ status signal ครับ คือการที่เราพยายามแสดงออกถึงตัวตนเรา โดยใช้สิ่งของแสดงสถานะครับ อย่างเช่นของแพง หรือว่ารางวัลที่เราได้ หรือว่าเกียรติยศ ผลงานที่เราเคยทำมา แต่ว่าเมื่อไหร่ครับที่เรามีสติเรารู้ตัวนะครับ แนะนำว่าอย่าเข้าไปเล่นใน status game ครับ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเราเลย การที่เราไปแข่ง การที่เราไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ครับ มันไม่ทำให้เราดูสูงขึ้น ไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่สิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตเราจริงๆอ่ะคือการได้แบ่งปัน การได้ช่วยเหลือ การสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นครับข้อ 10 นะครับ วิธีการที่เรารับมือกับเหตุการณ์ต่างๆครับ จะมีทั้งการระบายอารมณ์และการควบคุมอารมณ์ครับ แต่ยิ่งเราระบายอารมณ์บ่อยๆเนี่ย เราจะยิ่งควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ แล้วมันจะเกิดความเสียหายหรือเกิดปัญหาขึ้นมาภายหลังที่ทำให้เราเสียใจได้ครับ อันนี้ทางคุณอเล็กซ์นะครับเขาก็แนะนำว่าเมื่อไหร่ที่เรามีอะไรเข้ามากระทบ ให้นึกเสมอว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ก็คือ this too shall pass ชอบนะครับก็กดไลค์หัวใจแชร์ ติดตาม มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ โค้ชหมูสวัสดีครับ